นะ
รอกัน
ลงรถ ก็เดี๋ยวไอ้อย่าทุกคนจับลากไป ค่อยๆไปจะได้
ยางมันรุดมัน ที่มันชนปั้งเนี่ยเพราะ มันมาชนเขาเนี่ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันถูกเคลียร์ก่อนได้ก่อน
อย่างนี้ยังก็ต้องไปคุยกับโรงพักอ่ะ
อ๋อ มาเถียงไง
เขาจะมาชนตำรวจมันบอกที่จอดให้ชนมันตำรวจแหม
จะรับ
ถ้าไอ้แบบเอารถไปขวางไว้นี่นะ
สารภาพมารับสารภาพกันแล้วแต่ตัวแล้ว
เขาชนตำรวจตายแล้วฮู้ก็
แต่กันชนหน้าตัวไปล่วงที่ ก่อนนะ ในส่วนนั้นจะรับผิดชอบเพื่อนก่อน เดี๋ยวก็
เจ้า ก็จะมา
ไปว่ากันที่โรงพักแล้วกันนะ
เดี๋ยวให้ ว่าเราเคยชวนต้นหินห้อง
ด้านหลังเนี่ยมีครับ
บ่มีเจ้า เปิดดูได้
ไม่ใช่ของมีค่าไหน
เดี๋ยวว่า
อย่ายกไปอื่นเนาะ
เจ้าบ่มีบ่มี
ต่าง
ไอ้
เดี๋ยวรถบัส สวยเยอะ
อีน้องนะไม่ยิงนะ
ไปแล้ว
ไม่ยิงไม่ได้ ยิงอีน้องนะ
มีรถขวาง
แห้งยาวๆ
มีรถนำหน้าให้เถอะ
เป่ามากอ่ะเป่า
นำหน้าอันนี้ไปโจรรถไอ้มิซูอะไรตั้งไปไกลก่อน
เนี่ย เป่าไง
ก็เป่าแล้วไง
ตัวจะไปก้างอ่ะเป่า
เดี๋ยวลองนี่จับดู
เป่ามาเหมือนเป่าลมอ่ะ ลองเป่าลมแล้วเนี่ย เออนั่นแหละ ต้องไปก้างนะ ต้องไปก้างนะ
ดูรถยัง
เป่า
ยางมันแตกมันบี้มาเลยนะ
เป่ามาเป่ามา เป่า เป่ามาแล้ว ไม่ เอาใหม่
ให้ทำงานเนี่ย ทำงาน
เนี่ยเป่า
บริการไงก็เอา
เอา เอ๊ะ
จะให้มันเป่าอย่างสูบบุหรี่นะคะ
เออเป่าเป่าเป่าไม่ใช่ดูดนะเป่านะ
ถึงจะเม้มจะได้มาละถึงออกเนาะเบาเถอะ
เล่นแห้งๆเป่าแห้ง เป่าซัว ยังขึ้น
มันแบบขึ้นว่ะ
บางคนก็ว่าตาย เราไม่ได้ทำอย่างมันอีกเลย ฉันเคยเจอไอ้หมอนี่ ไม่ โลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมจ๋า ถูกต้อง ก็จงจำเอาไว้ เมื่อไรที่เราคิดว่ารู้ทันคิดสมัย
ขึ้นอะไร
ไปหมดได้
187 189 191 193 195
นี่ผมเอง
ร้อยไปละ
สอง
ร้อยใจ
199 200
โอ้ 200 ไป
201 สองอันมันจะมี